โดดเลย เฮ้ย โอ้โห สมบัติสองกล่อง จริงเลย ไม่มีกับดักเลย อุ๊ย หายละเจอกบปะเนี่ย ให้เยอะขนาดนี้ ใส่รอเลย ดูชั่นนี้แล้วอ่ะ เฮ้ย อ๋อ ตกใจ เจอฝูงกบ เฮ้ย โอ้ย เกือบแล้วกู มาเป็นฝูงเลย เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ให้กันขนาดนี้เลย มันมีอะไรแปลกๆนะ นี่กล่องวาร์ปมัน โอ้โห เดี๋ยว เปิดรัวๆ มี illusion อีกแล้ว ถ้ามี illusion มันเยอะขนาดไหนวะเนี่ย อ่ะ โอ้โห อิ่มจัดๆเฮ้ย <laughs> เดี๋ยว บ้าไปแล้วเนี่ย มันให้กล่องอะไรเยอะเนี่ย ให้อะไรเยอะขนาดนั้น อันนี้อะไรอ่ะ ที่กล่องแดกนี่ โอ้โห ดูเขาแจกสิครับ กรงเล็บ ก้าวฉับไวเลือดออก ธนูใหญ่ ฮะ หัวหน้าศัตรูเขามาอยู่อะไรตรงนี้ เอ้าบอส ข้างบนมีอะไร เฮ้ย บ้าแล้ว <laughs> ทำไมมีรอยเลือดอะ อิลูชั่นอีกเหรอ ว้าว เฮ้ย เท่นะเนี่ย ทำไมมีสองประตูล่ะครับ <laughs> เดี๋ยวดูชุดกัน ไปอันนี้ก่อนก็ได้ มานา ซัมมอนได้หรือเปล่าดีกว่า อ๋อได้ ตัวอะไรวะ เกริกจอมขมังเวท เดี๋ยว
เออ
ใช้อาวุธอะไรวะ เฮ้ย แม่งมาอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห โอเค ตายซะ ลูกตุ้มเสียน มือลอบสังหารดาบทมิฬ ชิบหายละ เฮ้ย เฮ้ย เห็นรอย เฮ้ย นั่นไง ล็อกเป้าไม่ได้ด้วย เห็นดีนะมันมีรอยน้ำ เอ้า เฮ้ย เหี้ย โอ้ เออ โอ้ย ไม่ต้องล็อกเป้ากันแล้ววันเนี้ย โอ้โห เดี๋ยว แน่ หายไปไหนวะ นี่เหรอ ไหนวะ ไอสัตว์ โอ้ย กระทืบปิวเลยเหรอ โอ้ นี่อ่ะ เฮ้ย ไหนนะ ไหนวะ โอเค AI เห็น <coughs> ต้องใช้ AI ช่วยเท่านั้นเลยเหรอ อ๋อทำอย่างนี้ก็ได้ ไอ้อ้าวเดี๋ยวมึงเพิ่งลุกขึ้นมาเองไม่ใช่เหรอ ไปซะ ผ้าคลุมหน้าเลนกาย เฮ้ยกูขึ้นไม่ได้เออลงมา ดีมาก ต้องตีลังกาท่าสวยลงมาด้วยนะ ไม่เห็นกูเหรอ ได้ดิ เออ นั่นแน่ ดู what เสียงอะโอ้ my god มังกรโบราณรันเดี๋ยว โอ้โหโอ้โห โอ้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  เหี้ยละ เหี้ยแล้วครับ เฮ้ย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 โอ้โหโอ้ยเต็มตูดเลย เกือบตาย แป๊บนึงเลยครับ มาเป็นมังกร ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา เล็งหัวได้ด้วย ชิตีไม่โดนโอ้ยอะไรวะนะ สะบัดหางเลย เฮ้ย เย้ย เฮ้ยทำอะไรเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเหี้ยแล้วครับ มาเป็นดาบเลยเหรอ เดี๋ยวแฝดกูจะตายแล้ว เยื่อ เฮ้ยร้องทำไมอ่ะ ชิบหายแล้วกล้อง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  <laughs> อ้าว เอา ย้ายที่เลย ไอ้มังกรตัวแรกที่บินหนีกูไปกูยังไม่ได้สู้รอบสองเลยนะ <laughs> แม่งบินหนีหายไปไหนไม่รู้ มังกรเวทอะ ตัวนั้นยังไม่โหดเท่าไหร่ สู้บนม้าได้แต่อีเนี่ย แม่งเอ้ย สู้บนม้าไม่ได้ <coughs> จะบอกนะมีรถม้าอีกแล้วอ่ะ โอ้ ลาวา อยากกลับบ้าน ใช่ไหมน่ะ เห็นอยู่ไกลๆนะชัดเลย ทันไหมเนี่ยซ้ายขวาดีขวาดีกว่า เฮ้ยเหี้ยอันนี้ไม่ใช่ที่คิดไว้ <laughs> No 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 มาถึงตรงไหนวะนะ เอื้อ มาสุดทางเลยเหรอ เอื้อ เฮ้ยเดี๋ยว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 แล้วอย่างนี้กูจะไปทันได้ยังไงล่ะครับ มันโคตรไว ติดในตัดมาเลยเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวไปยังไงวะเนี่ย น่าจะต้องวิ่งก่อนมันมา ถ้ารอมันมาแม่ง ไม่ทัน ไปเลยเดี๋ยวทำไม โตมาสปอนตรงนี้วะ ไปเลย มายังอ่ะ เออ ไป บืนบืน เอากูยังไม่ได้ดูทางต่อไปเลยไปไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวมันไกลไปเปล่าเพื่อน กูยังไม่เห็นทางแอบอันต่อไปเลยนะ โอ้ย มือดีนะฮะ ออกไป อ๋อ เอาแล้วมันลงไปไหนวะรถม้านั่นน่ะ เอาแล้วมึงมาหยุดตรงนี้ทำไมอะ อ๋อแต่มันลงยาว อย่างหนืดเลย ซ้าย ขวาตัน โอ้โหมึงควงสว่านออกมาเลยอะอย่างเท่เอาหายไปไหนอะ ซ้ายเพื่อ มีทางลัดอะ จริงเปล่า แต่มันลงนานว่ะ ลองมันลงเลยว่ะ จะบอกนะทางลัดอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เย้ย กดผิดด้วยกู ไป โดน ลงมาดิครับ เพื่อ นั่นไงว่าละ ขอดูทางข้างหน้ากัน เดี๋ยว โอเค ทางข้างหน้าน่าจะไปไม่ได้แหละ ดูแล้ว ว่าแต่มันลงตรงไหนเลย ลงฝั่งไหน โอ้ my gosh ลงยากอยู่นะฮะ ลงท่ายาก รีบๆขึ้นไปสิครับ ตรงนี้ ตายไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย <laughs> อ่ะ ลงได้อีก ขอแวะห้องนี้ก่อน ไรอะ มีมึงคนเดียวหรือเปล่า หรือมึงมีเพื่อน เฮ้ย ไป เฮ้ย ชุดอัศวิน Gelmir ว่ะ มาทั้งชุดเลย โอ้โห สุนัขล่าเนื้อก็มา เปลี่ยนเลยดีไหม เดี๋ยวก่อนแล้วกัน แล้วอันนี้ออกไปทาง โอ้โห มืดชิบหาย เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมด <laughs> ทำไมมีสองทางล่ะครับ What?
ตรงนี้ก็หมดเลยดิใช่ไหม ขึ้นไปที่เดิมมาเอาชุด2ชุด ทีนี้ก็รถม้าอันถัดไป บืน ชิป อ้าว เฮ้ย โอ้กล้อง ตาย มาแอบอยู่ในเนี่ยนะ <laughs> จอดไปเลย ขับลุยลาวาไปเลยเลย หรือต้องขึ้นรถม้าไปวะ ผมไม่มีนั่นแหละ ผมต้องขึ้นข้างบนครับ ไม่ตามมาได้ไหมครับ คันนี้ไม่มีคนขับวะ ไปแล้วครับ รีบพรวดไปเลยดีกว่า มันมายังวะเฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตามขึ้นมาวะเอาไม่มาวะ ถ้าปิดกูจะชิบหายไหม มีอันตราย มีอันตรายอ่าฮะ เออ เนี่ย เฮ้ย จะมากไปแล้วนะเพื่อน โอ้ย โอ้ย เอื้อ วิ่งมา เออนั่นแหละ นะยิงไม่เลิก หมวกคลุมเด็กรับใช้ ไอ้พวกนี้เป็นเด็กรับใช้เหรอ นี่ลงไปไหนเอ่ย ดักซุ่ม ทำได้ดีมาก เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันสุดทาง โอ้นั่นไง กูต้องไปทางไหนต่อวะ นี่กูขึ้นไปไม่ได้ อ้าว มาอยู่ๆมันวิ่งลงไปแล้วครับ นายใจดีอย่างนั้นเลยชิปหายแล้วทางตัน โอเค ผมหวังพึ่งอยู่นะครับเอ้ารอดว่ะ เดี๋ยวนะแล้วกูก็ต้องลงไปลาวาดิใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ชิบหายแล้ว โดนบีบ เฮ้ยไปไม่ได้ ติดเดดล็อกครับ โอ้เหี้ยจริง เย่กดไลค์ให้พวกมึงเลยสั่งเสียกูกำลังจะตายเหมือนกัน เดี๋ยวไปให้ใกล้ตรงนี้ที่สุดแล้วกัน เอื้อ ไม่เป็นไรลองลงอันนี้ไปก่อนแล้วกัน ต้องลงตรงไหนอ่ะ นี่แล้วกันอย่าเพิ่งหมุน โอเค ไปด้วยครับ เย้ บืนบืน อ๋อข้างล่างมีบันไดขอนั่งรถเล่นกันนะ ข้างไม่มีของอะไร <coughs> บืนบืน แล้วกูลงไงให้ไม่ตายวะ ฮะ <laughs> ชิบหายละ พี่ม้าครับผมต้องลงไงให้ไม่ตายล่ะ ต้องลงหลังพี่หมุนแล้วใช่ไหม โอเคครับผมหันทางนี้นะ โอเค ไปละ โอ้ยโอ้ย กูก็จะขึ้นไปตายข้างบน สวัสดีครับอ้าวชิปหายละ ต้องไปหาคันโยกเลย จริงเลย อ้าวเปิดได้เลยล่ะ นึกว่าต้องไปหาคันโยก มีหมาด้วยเหรอ เอาตัวแท้งมาก่อนแล้วกัน เอาก็ นี้เปลี่ยนเป็น ยังไม่ต้องเปลี่ยนแล้วกันไม่รู้บอสเป็นตัวอะไร พอวะมานาเหลือเท่าไหร่109โอเคพอ ปวดเลือดเลยเยอะอยู่ อุ้ย หมาเหรอ มีอะไรพิเศษกว่าหมาที่กูเคยเจอไหม โอ๊ย โอ๊ย ตัวเดิมเลยนี่หว่า แต่เหมือนจะถึกกว่าเดิม เฮ้ยตีหางโคตรแรงเดี๋ยวจะแรงทั้งตัว ทำไมฟันทีเดียวอะ แม่ มันง่ายวะ เออ ชิต โอ้โอ้โอ้ ปั๊มตาย มีเฟส2ป่ะนี่ ดูง่ายไปนะ จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอลูก โอเคจบแล้วจริง เหลือทางเนี้ยที่ยังไม่ได้ไป อ้าวเฮ้ยมึงตามมาทำไมเนี่ย มันลงถึงตรงไหนวะ ถึงตรงนี้ กูว่ากระโดดดีกว่าวะ กระโดดก็หนักเหมือนกัน ลงตามมาเอาวะ โอเคยังไม่ตาม ลาวามันลดไม่โหดเท่าไอ้นี่ Dark Souls 3มีทางจริงด้วย แต่ไม่รู้ว่ามีของมาแล้ว <laughs> เอ้ย มีหีบสมบัติ มีใครดักปะวะ ไม่มีอ่ะ นิ้วสวมแหวน what the f คือไรวะ ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย <laughs> ไอ้สัตว์ โอ้ยเนาะ